สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้บทที่ 3 เลขยกกำลัง เรื่องความหมายของเลขยกกำลังตอนที่ 4 ต่อเลยนะคะ เรามาดูการเขียนเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังมากกว่า 1 ค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 1 เลยนะคะ วันนี้จะเป็นกรณีที่เป็นทศนิยมและเศษส่วนค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 1 เลยนะคะ จงเขียน 0.25 ในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังมากกว่า 1 ค่ะ เรามาพิจารณาที่ 25 กันก่อนเลยนะคะ ซึ่ง 25 ของเราเกิดจาก 5 คูณกัน 2 ตัว 5 คูณ 5 ได้ 25 นะคะ เราจึงเขียนในรูปเลขยกกำลังได้ 5 ยกกำลัง 2 แต่เนื่องจากโจทย์ของเราเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ทศนิยม 2 ตำแหน่งเกิดจากทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณด้วยทศนิยม 1 ตำแหน่ง ดังนั้นเราจึงเขียนได้ว่า 0.5 คูณ 0.5 ได้ 0.25 ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราจึงเขียน 0.25 ในรูปเลขยกกำลังได้คือ 0.5 ทั้งหมดยกกำลัง 2 นั่นเอง หรือ กรณีนี้ฐานของเรามี 2 ตัวถูกต้องไหมคะ ก็คือเลขชี้กำลังของเราเป็นจำนวนคู่ สามารถมีฐานเป็นลบได้ จาก 25 มีฐานเป็นลบ 5 ก็คือได้ลบ 5 คูณด้วยลบ 5 หรือลบ 5 ทั้งหมดยกกำลัง 2 ดังนั้น 0.25 จึงสามารถเขียนในรูป เลขยกกำลังได้อีกอย่างหนึ่งว่าลบ 0.5 คูณลบ 0.5 เท่ากับลบ 0.5 ทั้งหมดยกกำลัง 2 ค่ะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบได้ 2 คำตอบก็คือ 0.5 ทั้งหมดยกกำลัง 2 หรือลบ 0.5 ทั้งหมดยกกำลัง 2 นะคะ นักเรียนสามารถตอบได้ทั้ง 2 กรณี หรือตอบกรณีใดกรณีหนึ่งได้ค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 2 ค่ะ จงเขียนลบ 0.027 ในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังมากกว่า 1 เราก็มาพิจารณาที่ 27 กันก่อน ซึ่ง 27 ของเราสามารถเขียน ตั้งหารได้ หารสั้นนะคะ 27 เราก็ใช้สูตรคูณแม่ 3 ซึ่ง 3 อะไรได้ 27 3 คูณ 9 ได้ 27 จากนั้นเราก็ใช้ 3 หารต่อค่ะ ซึ่ง3คูณ3ได้ 9 หลังจากที่ตัวเศษของเราเป็น 3 เท่ากับตัวหารแล้ว เราก็มาดูค่ะ ว่าเรามี 3 ทั้งหมด 3 ตัว ดังนั้น 27 จึงเท่ากับ 3 คูณกัน 3 ตัว หรือเขียนได้เป็น 3 ยกกำลัง 3 แต่เนื่องจากโจทย์ของเราเป็นลบ 0.027 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง เกิดจากการคูณทศนิยม 1 ตำแหน่ง 3 ตัว ถูกต้องไหมคะ เราก็จะได้ 0.3 คูณ 0.3 คูณ 0.3 แต่โจทย์ของเราเป็นลบ ดังนั้นเราจึงได้ว่าลบ 0.027 เท่ากับลบ 0.3 คูณกัน 3 ตัว และเขียนในรูปเลขยกกำลังได้คือลบ 0.3 ทั้งหมดยกกำลัง 3 นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ 3 เลยนะคะ จงเขียน 16 ส่วน 81 ในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังมากกว่า 1 ข้อนี้เป็นเศษส่วนนะคะ กรณีที่เป็นเศษส่วนเราจะแยกเลยค่ะ นำตัวเศษมาตั้งหารก่อน เราก็จะได้ 16 นะคะ เราใช้แม่ 2 กันก่อนเลยค่ะ 2 อะไรได้ 16 2 8 16 หารต่อด้วย 2 2 อะไรได้ 8 2 4 8 แล้วก็ 2 อะไรได้ 4 2 2 4 เราได้ 2 ทั้งหมด 4 ตัวนะคะ เราก็เขียนตัวเศษไว้ก่อนว่า 2 คูณกัน 4 ตัว จากนั้นเราก็มาพิจารณาที่ 81 หรือตัวส่วนของเรานั่นเอง ซึ่งเราก็จะใช้แม่ 3 ซึ่ง 3 อะไรได้ 8 3 2 6 8 ลบ 6 เหลือ 2 3 คูณอะไรได้ 21 3 7 21 จากนั้นเราก็หารด้วย 3 ต่อค่ะ 3 9 27 หารด้วย 3 ต่ออีกค่ะ 3 คูณ 3 ได้ 9 ซึ่งตัวเศษของเราเป็น 3 เท่ากับตัวหารแล้ว ตอนนี้เรามี 3 ทั้งหมด 4 ตัว เราก็เขียนตัวส่วนเป็น 3 คูณกันทั้งหมด 4 ตัว ซึ่งตัวตั้งและตัวหารมีการเขียนในรูปการคูณ 4 ตัวเท่ากัน ดังนั้นเราก็สามารถเขียนในรูปเลขยกกำลังได้เลย คือ 2 ส่วน 3 คูณกันทั้งหมด 4 ตัว เราก็จะได้ 2 ส่วน 3 ทั้งหมดยกกำลัง 4 หรือกรณีที่เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ เราก็สามารถเขียนในรูปการลบได้ เราก็จะได้ลบ2ส่วน 3 คูณกันทั้งหมด 4 ตัว และเขียนในรูปเลขยกกำลังได้ลบ2ส่วน 3 ทั้งหมดยกกำลัง 4 นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 4 กันเลยนะคะ จงเขียนลบ27ส่วน64ในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังมากกว่า 1 ซึ่งลบ27ส่วน64นักเรียนดูนะคะ ตอนนี้คำตอบของเราหรือที่โจทย์ให้มาเป็นลบ ดังนั้นเราใส่ลบไว้ข้างหน้าก่อน แล้วมาแยกตัวประกอบของตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ก็คือ 27 กับ 64 เรามาพิจารณา 27 ก่อน 27 จำได้หรือไม่ ตะกี้เราใช้แม่ 3 เนาะ เราก็จะได้ 3 คูณกันทั้งหมด 3 ตัว ถูกต้องไหมคะ เนี่ย เราก็ไปเขียนก่อน จากนั้นเรามาพิจารณาที่ตัวส่วนก็คือ 64 ค่ะ เราจะใช้แม่ 2 2 3 6 2 2 4 หารต่อด้วย 2 2 1 2 เศษ 1 ได้ 12 2 6 12 2 อะไรได้ 16 2 8 2 อะไรได้ 8 2 4 จากนั้นก็ 2 อะไรได้ 4 2 คูณ 2 นะคะ ตัวเศษของเราเท่ากับตัวหารแล้ว ซึ่งเราได้ 2 ทั้งหมดกี่ตัวคะ 6 ตัว แต่ตัวตั้งของเรามี 3 ตัวก่อนอื่นเราเอา 2 ไปเขียนด้วยกันก่อน มี 6 ตัว ถ้า 6 ตัว ตัวเศษมี 3 ตัว เราจะไม่สามารถจับคู่แล้วเขียนในรูปการคูณได้ ดังนั้นเราจึงจับคู่ 2 คูณ 2 ได้ 4 เราก็จะได้ทั้งหมด 3 คู่ ซึ่งได้ 3 จำนวนแล้ว เราก็มาเขียนใหม่ในรูป ใส่เครื่องหมายลบไว้เหมือนเดิม ข้างบนก็เป็น 3 คูณกัน 3 ตัวเหมือนเดิม แต่ตัวส่วนจาก 2 คูณกัน 6 ตัวกลายเป็น 4 คูณกัน 3 ตัว ซึ่งเศษและส่วนมี 3 จำนวนคูณกันเท่ากันละ จากนั้นคำตอบของเราเป็นลบ ดังนั้นฐานของเลขยกกำลังต้องเป็นลบ เราก็ได้ลบ3ส่วน4คูณกัน 3 ตัว แล้วเราก็สามารถเขียนในรูปเลขยกกำลังได้คือลบ3ส่วน4ทั้งหมดยกกำลัง3นั่นเองค่ะจากนั้นเราลองมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังมากกว่า 1 ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ